วันนี้ The Icon Family จะพาทุกคนไปไหว้พระพร้อมด้วยตะลุยถ้ำกันที่ วัดถ้ำผางาม อำเภอแม่พริก จังหวัดลำปาง ซึ่งภายในถ้ำมีรูปปั้นเหมือนพระเกจิอาจารย์ดังทั่วฟ้าเมืองไทยประดิษฐานอยู่ และหินงอกหินย้อยที่สวยงาม รอให้นักท่องเที่ยวได้ไปสัมผัสกันอ้อค้างคาวเยอะด้วยนะครับถ้ำนี้ เราอยู่ที่อำเภอแม่พริกจังหวัดลำปางนะครับเราจะเดินทางกลับกรุงเทพนี่เราเจอวัดวัดหนึ่ง
จังหวัดลำปาง
โดดเด่นด้วย พระสมเด็จองค์โตอยู่หน้าวัดเลยนี่ว้าว
ใหญ่มากนะคะ วัดนี้อยู่ติดถนนเลยถนนทางหลวงหมายเลข1นะคะ
ใช่อ่าฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเขาบอกว่าวัดนี้มีถ้ำด้วยอ้าวยังไม่บอกชื่อเลยชื่ออะไร
วัดถ้ำผางาม
วัดถ้ำผางาม แสดงว่าต้องมีถ้ำมีผามีงาม <laughs> ตามชื่อโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
ไปเล
ไปครับ
ย
วัดถ้ำผางาม อำเภอแม่พริก จังหวัดลำปาง หรือสำนักปฏิบัติธรรมพรหมรังสี วัดถ้ำผางาม ตั้งอยู่ริมถนนหมายเลข1กิโลเมตรที่ 496 มีความโดดเด่นด้วยพระสมเด็จจักรพรรดิราชาองค์ใหญ่อยู่ด้านหน้าทางเข้าวัด ซึ่งเป็นความร่วมมือร่วมใจกันระหว่างหลายหน่วยงานในการจัดสร้างพระสมเด็จนี้ขึ้นมาขับรถตามทางเข้ามาเรื่อยๆ ก็จะเจอกับสวนเกาะกลางที่แสดงรูปปั้นเหมือนพระอาจารย์ผู้มีชื่อเสียง สีทองเหลืองอร่ามสะดุดตา และศาลาต่างๆทั่วบริเวณ ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่และแห่งเดียวของอำเภอแม่พริกจังหวัดลำปางด้วย
สำนักปฏิบัติธรรม
นั่นไง
พระพรหมรังสี
พรหมรังสี
พรหมรังสี
อ่าฮะ วัด
ถ้ำผางาม
ถ้ำผางาม
วงเล็บมอม้าคืออะไรเอ่ย
แสดงว่างามไงงาม
สอบถาม
ทำไมต้องวงเล็บมอม้าด้วยอ่ะเดี๋ยวดูป้ายชัดๆก่อน นี่นะครับวัดถ้ำผางามองค์แรกนะครับก็คือ
สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีค่ะ
ใช่มือชื่อเสียงอยู่แล้วเนาะ จริงๆถ้าเราดูเนี่ยรอบๆเนี่ยเกจิอาจารย์ดังเรารู้จักเกือบหมดเลยนะ รูปปั้น ก็จะทำนะครับ ลงสีแบบเป็นสีทองนะครับเหลืองอร่ามเลย องค์นี้ ครูบาเจ้าศรีวิชัย องค์กลางล่ะครับ พระพุทธศักยมุนี ปฐมบรมรัตน์ ปางนี้เราเคยเห็นไหม
องค์นี้นะคะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ
เคยได้ยินเป็นชื่อเพลงด้วยไหมเหรอ
เป็น พระดังทางใต้
อ๋อ นี่ก็คือรวม หมดเลยทั่วเกจิอาจารย์ดังทั้งประเทศ เชิญตีระฆังลูกละ3ครั้งเพื่อความเป็นสิริมงคลนี่
อ่า อืม
อธิษฐานว่าให้ The Icon Family ช่องเราดังกังวานเหมือนระฆัง3ใบนี้
ไอคอนโชว์ไทม์อ่ะ
ช่อง Icon Show Time ด้วยโอเค
กด sub เดี๋ยวไม่รอยนะ
โอ้โห โอเคโอเค อธิษฐานขอให้ช่อง The Icon Family ของเราดังเปรี้ยงปร้างเหมือนค้องใบใหญ่อันนี้ สาธุ ตอนนี้เราอยู่หน้าที่นะครับเขียนว่าศาลาเงินสด ก็เป็นการเสี่ยงโชคนะครับโดยที่มีพระสังกัจจาย ท่านอยู่ตรงกลางสระน้ำนี่เป็นสระน้ำรอบเลย ดูว่าจะสำเร็จไหมให้โยนลงในที่เป็นบาทของท่านหลวงพ่อเงินนะครับแล้วก็บาทอีกองค์หนึ่งแล้วก็ตรงกลางสะดือได้ไหมพระสังกัจจายได้ไหม ทำไมอ่ะอ้าวยากไงทุกอย่างขึ้นอยู่กับความพยายามอะไรที่ได้มายากๆเวลาประสบผลสำเร็จแล้วจะยิ่งใหญ่เสมอ จะโยนนะครับผมก็มีคาถาคำอธิษฐานโยนเหรียญด้วยนี่ สาธุอ่ะตาหนูบ้างค่ะลองอธิษฐานดู อ่ะโยนเลย อ้าว ลงตะกร้าได้เฉยเลย อ่ะอีกเหรียญหนึ่งลูก ได้1เหรียญ โอ้โห เข้าตรงกลางครับผมสาธุ
สาธุ
อีกทีนึงเพื่อตอกย้ำได้เหรียญเดียว <laughs> โอ้แม่นมากโอเคครับขอให้คำอธิษฐานเป็นจริงทุกประการด้วยเถิดสาธุ
คุณแม่ไม่ยอมคุณแม่ยังไม่ลงสักเหรียญเลยเดี๋ยวต้องแก้ตัวค่ะต้องเอาลงให้ได้สักเหรียญนึงอ่ะคุณพ่อ
คุณแม่มีอีกเหรียญเหรอ
ไม่มี
อ้าวก็ให้ตาม limit ของเรา
เหรียญบนรถเหรียญบนรถ
ไปเอาเหรียญบนรถมา โอ้โหมันต้องมีลงบ้างแหละถ้าเอามาเยอะกันขนาดนี้นะครับ
เดี๋ยวคุณแม่จะเล็งตรงนี้
คุณแม่เดี๋ยว
ตรงกลางนี้
เกือบ ถ้าโยนกันอย่างนี้นะ โยนทั้งวันยังไหว <laughs> วัดนี้ โดดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือเขาจะมีถ้ำตามชื่อเขาถ้ำผางามอย่างที่เราบอกว่ามีถ้ำมีผาและมีงาม
มีถ้ำ
โอเค ท่านที่จะเข้าภายในถ้ำ ให้เข้าไปยกปลั๊กเกอร์สีดำในศาลาเสียก่อนจึงขึ้นไปได้ก็เหมือนกับเป็นการไปเปิดไฟนะโอเค นักสำรวจถ้ำ นี่ทางเข้านะครับ ก็จะเป็น ยักษ์รูปปั้นยักษ์ เด็กบอกว่าน่ากลัวคือยักษ์ตาขาวไม่ใช่ลูกคือสีดำเขาทาสีดำไปแล้วแล้วการเวลาผ่านไปเรื่อยๆเก่าเก่าสีเขาลอกเฉยๆแหมช่างสังเกตซะด้วย
นี่น่ากลัว
ตามข้อมูลเขาบอกว่ามีบันไดอยู่ทั้งหมด
ทั้งหมดเท่าไหร่นะ
197ค่ะ
197 ขั้นหนูรู้ได้ไงคะ
อ่านมาค่ะ
เปล่าค่ะหนูดูคลิปก่อนมา
โอ้โหทำกันบ้านด้วย โอ้เป็นไง นะครับทางเดินก็จะเป็นบันไดสบายๆ ปูนนี่แหละดีเลยทางเดินดีเลยครับ ไม่ลำบากไม่ลำบากเดินได้สบายเมื่อกี้บอกว่าไม่ลำบากอยู่เลยเดี๋ยวดูทางขึ้นไปซะก่อน <laughs> เยอะหน่อยเยอะขั้นหน่อยนะแต่ดูแล้วไม่ลำบากคือเขาเป็นยังไงการสร้างก็คือ บันไดไม่ได้ชันแต่ละขั้นเนี่ยหน้ากว้างมากเลยทำให้มีระยะในการก้าวเดินได้แบบดูแล้วไม่เมื่อยครับ สีเขียวด้วยนะ
มอส
สดใสเลยฝนตก
มอส
ใช่ มีตะไคร่ มีมอส
รู้สึกปวดขาแล้ว
<laughs> ได้ครึ่งหนึ่งแล้วปวดขาเลยเหรอคะ
ไม่ได้ออกกำลังกายก่อนมา
นี่นะครับก็ ธรรมชาติ ร่มรื่นนู่นนะครับข้างบนของเราถึงยอดแล้ว ทางเข้าถ้ำ ตรงนี้ขั้นบันได ชันนิดนึงนะครับ แบกอะไรมาครับคุณแม่
เรามาถ้ำมันก็ต้องมีอุปกรณ์ส่องสว่างนะ
โอ้มีไฟพร้อม แต่เมื่อกี้เราไปสับเบรกเกอร์แล้วนะ สับลงหรือสับขึ้นเราก็ไม่รู้ <laughs>
เรามีมีดเหรอ
ฮะ
<laughs>
สับมีมีดโอ้เด็กเล่นมุก อ่ะเสียง จักรจั่นไหม
จักรจี้
จักรจี้
แทบ
ใส่เอฟเฟกต์ได้เยอะเลย
โอ้โห เด็กบอกคลิปนี้ใส่เอฟเฟกต์ได้เยอะ
สำหรับใครที่ยังไม่ไปดูคลิปบาสบอมของช่อง Icon Showtime อย่าลืมไปดูด้วย
เฮ้ยมา tie-in ช่องอะไรคุณพ่อเนี่ย ฮะ อ่ะก็อย่าลืมนะครับถ้าใครมากันถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย
สับตะไคร้
จะถึงแล้วถึงแล้วอีกนิดเดียว
มีให้ตีระฆังด้วยค่ะ
มีตีละครั้งด้วย
นึกว่าตีลังกา
จะเป็นบริเวณ หน้าปากทางเข้าถ้ำ โอเคมีป้ายเขียนว่าให้เคาะระฆัง9ครั้งนะครับก่อนเข้าถ้ำ เริ่มเลยค่ะ วนได้เลย ใบใหญ่ก็ได้ใบเล็กก็ได้หรือใบใหญ่ก็ได้
ใบใหญ่ 9 ครั้งโอเค
9 ครั้ง เคาะเลยค่ะ ติดกันเลย
เกิน
อ้าว เกิน ทำไมไม่นับบลูก
ไม่หนูนับหนูก็นับถึง10ตลอดเพราะที่โรงเรียนมันก็มีนับเลขส่วนมากมี10
ใช่ เด็กจะเรียนเลขฐาน10มาครับ ตรงนี้ก็มีศาล ก็ขออนุญาตเข้าสถานที่นะครับหนูไปบริจาคหน่อยลูก ทำบุญหน่อยเรามาสถานที่ไหนเราก็ต้องบริจาคเพื่อไปทำบุญเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าอุปโภคบริโภค ค่าสงฆ์ ในนี้จะมี ขี้ค้างคาวด้วยนะ ถ้ามีขี้ค้างคาวแสดงว่าต้องมีตัวค้างคาวด้วย เห็นไหมยังมีอยู่เฮ้ยเยอะอยู่นะ งาบินว่อนเลย โอเคเดี๋ยวเราไปหา
ไม่เคยเห็นค้างคาวแบบชัดๆ
ยังไม่เคยเห็นค้างคาวแบบชัดๆโอเค ลองดูก่อน เดี๋ยวเรา ไปหาเบเกอร์ก่อนนะครับสับเบเกอร์ก่อน ไฟแล้วติดแล้วครับผมเรากดเบเกอร์แล้วไฟมาแล้ว ภายในถ้ำจะมีป้ายประกาศเตือนขนาดใหญ่ ที่แสดงถึงเหตุการณ์และอาถรรพ์ต่างๆของถ้ำแห่งนี้ดังนั้นนักท่องเที่ยวที่เข้าไปเยี่ยมชมก็ขอความร่วมมือในการสำรวมและเคารพสถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับเนื่องจากประวัติถ้ำนี้ไม่ธรรมดาเลยก็เราต้องทำบุญค่าไฟหน่อยมีตู้หยอดค่าไฟ มีลำโพงเสียงกระจายเสียงด้วยนะ ไปเดี๋ยวเราตามทางเดินเข้าไปครับ ก็มีกลิ่นของขี้ค้างคาวนะ แล้วก็มีค้างคาวอยู่ข้างใน ดูน่าค้นหาลึกลับดี ตรงนี้เขียนว่าหยุดอ่านสักนิดรูปเหมือนพระเกจิในถ้ำถ้าไม่กราบพนมมือไหว้ก็ได้เพื่อเป็นสิริมงคล
รูปเหมือน
อ๋อนี่หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ สาธุ นี่แล้วก็ มีอีกนะครับในนี้ หลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ สาธุท่าน อันนี้เป็นรากไม้นะครับยาวลงมาจากด้านบนเลยดูดิ โอ้ทะลุถ้ำลงมาเพื่อที่จะแบบ มาหาน้ำในถ้ำอ่ะแล้วเพื่อเจริญเติบโตแต่ตอนนี้น่าจะตายไปแล้วนะต้นไม้นี่ ดูพระรูปถัดไปครับผม หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ อันนี้มี อาสนะ อาจจะมี พระท่านมานั่งสมาธิใช่ไหมดูสิจากร่องรอยเนาะ อุ้ย ระวังสะดุดล้มด้วยนะครับ อันนี้คือหลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่า
โอ้โห
ฮะ นู่นข้างบนข้างบนแม่สัตว์ข้างบนหน่อย โอ้ ผีเสื้อ <laughs> ไม่ใช่ผีเสื้อค้างคาว บินให้กวักไกว ดูนะครับเวลาแสงไฟไปกระทบเห็นไหมว่ายังมีหินงอกหินย้อยที่ยังมีประกายอยู่แสดงว่าเขายังเจริญเติบโตได้อยู่ใช่ไหมน่ะ เห็นไหมฮะ ยังสวยอยู่เลย นี้สมเด็จโตนะครับ พรหมรังสี
แสดงว่ามีน้ำหยดลงมานะคะ
น่าจะเป็นน้ำหยดที่เป็นหยดลงมาใส่แอ่งน้ำนี้นะครับ หินย้อยหินงอกก็เกิดจากน้ำตรงนี้แหละ บ่อน้ำพุทธมนต์หลวงปู่โต ก็คือฝั่งนี้เมื่อกี้ที่เราไปดูแล้วมีอีกบ่อหนึ่งก็คือ บ่อพระพุทธมนต์หลวงปู่ทวดด้วย นี่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ นี่มีบ่อนี้เหมือนกัน แต่แห้งแล้ว ค้างคาวก็บินเฉียดเราไปเฉียดเรามานะครับ อันนี้นะครับองค์หลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ อันนี้ครับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ถ้ำก็มีลึกลงมาเรื่อยๆนะครับยาวตามทางมา
ก็จะมี
ตามทางเขาก็จะมีไฟนะไฟส่องสว่างให้ รูปเหมือนท่านของพระเกจิอาจารย์นะครับอันนี้หลวงปู่ปานวัดบางนมโค ถ้าใครที่ชอบสาย พระอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเฮ้ยถูกใจสิ่งนี้นะ ดีมากดูแปลกตามากครับ หลวงปู่แหวนนะครับสุจินโน นะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน สาธุครับเงินทองไหลมาเทมาครับหลวงพ่อ ตอนนี้ถ้ำมีสองทางแยกนะครับ มีทางนี้กับทางนี้ อันไหนก่อน
หลวงปู่ชา
อ๋ออันนี้หลวงปู่ชาครับ สุภัทโท เราเลือกจะเดินทางนี้ก่อนนะ มา ว้าวดูข้างบนดูข้างบนครับโอ้โหตรงนี้สวยอะตรงนี้ที่เป็นหินดูดิ อันนี้แบบเอ้ยอย่างนี้ยังเป็นประกายอยู่เลยใช่ไหมอย่าไปจับนะลูก เขายังเติบโตได้ต่อ ก็เดี๋ยวอีกล้านปีเราค่อยมาดูใหม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงยังไง นี่หลวงตามหาบัวครับ ฌานสัมปันโน ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับแล้วก็มีน้ำที่เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อีกแล้ว ครับอันนี้เป็นหลวงพ่อคูณครับปริสุทโธครับ จริงๆพระ ที่เราก็ได้ยินบ่อยๆเนาะองค์ท่านที่ทำเป็นพระบำเพ็ญเพียร นี่น้ำยังหยดมาจากยอดหินอยู่เลยนะครับตลอดเลย ว้าว ดูดิยังชื้นๆอยู่เลย โอ้โหข้างบนเยอะมากเลย เดี๋ยวผมไปดู มีงูด้วย มีงูด้วยงูเฝ้าอยู่ ผมเห็นงูนะครับอยู่ที่ หลวงพ่อเกษมนะครับหลายตัวอยู่นะครับข้างบนข้างล่าง นะครับและในนี้ก็เห็นขังคาวเยอะอยู่เลย เราจะไม่รบกวนเขาแล้วกัน นะครับเพราะข้างหน้าเป็นพระนอนอยู่แต่เราคงไม่ได้เข้าไป โอเคเราก็กำลังเดินออกกันแล้วนะครับผม นะ ข้างในถ้ำนี้อากาศเย็นเย็นดีเลย นี่อันนี้ดูส่วนตรงนี้ก่อนครับดูหินงอกหินย้อย เกือบจะชนกันแล้ว นี่ ยังมีน้ำหยดอยู่เลยนะครับแสดงว่าเขายังงอกยังย้อยได้อีกเลย ไปเราถึงทางออกแล้วเดี๋ยวเราสับเบรกเกอร์ตู้ไฟให้ก่อนครับ ไป เราก็ออกมาจากถ้ำกันแล้วนะครับ เด็กฟืดฟัดไม่ค่อยสบาย <laughs> โอเคก็ตื่นเต้นดีนะครับข้างในค้างคาว เยอะ
กลิ่นก็
แรงใช้ได้
กลิ่นอับด้วยเนาะก็เป็นถ้ำ
ใช่ เป็นถ้ำเข้าใจข้างในก็จะมี รูปปั้นเหมือนนะครับของเกจิอาจารย์ทั่วฟ้าเมืองไทยเลย ถ้าใครสายนี้นะครับรับรองถูกใจแน่นะครับถ้ำก็เดินเพลินๆนะเย็น ไปถึงเวลาลงแล้วข้างล่างก็เริ่มมืดแล้วครับผมไป ทางลงนะครับ ก็สบายๆแน่นอน เราน่าจะใช้เวลาในการลงเดินเร็วแหละเพราะว่าทางลง ทุกที่นะขึ้นลำบากช้าหน่อยแต่เวลาลงรวดเร็ว เสียงจักจั่นจิ้งหรีดอะไรก็ยังคงร้องเหมือนเดิม ลงมาถึงด้านล่างแล้วครับใช้เวลาแป๊บเดียวเอง
ข้างหน้าวิวภูเขาสวยเลยค่ะโน้ต
อุ้ยดูตรงนี้ดูตรงนี้นี่ พระพุทธรูปที่มีธรรมจักรอยู่ด้านหลังเห็นไหม ว้าว สวยสวยมุมนี้สวย โอ้ จบไปแล้วนะครับผมสำหรับวัดถ้ำผางาม
วัดนี้เป็นการเดินทางที่สะดวกมากเลยนะคะติดถนนใหญ่เลยสามารถจอดแวะเข้ามาได้เลยค่ะ
ถ้าใครไปเที่ยวเหนือมาผ่านลำปางแล้วจะกลับไปที่ตากแล้วก็ไปกรุงเทพอย่าลืมแวะวัดนี้เลยมีถ้ำด้วยถ้ำลึกลับค้างคาวเยอะ โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอ่ะทำงาน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย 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 สวัสดีค่ะ